รับอะไรดีคะ
เออเอา coffee flower tea ครับ no sugar no syrup แล้วก็ขอน้ำแข็งครึ่งแก้วครับ
เฮ้ย นั่นมัน
เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะ
โอ๊ย ฉันจะทำไงดีวะเนี่ย แล้วมันมีเฟิร์สแฟนเก่าฉัน เรามากับยายเตยได้ไงวะ
นี่คุณครับ คุณทำอะไรอ่ะ สรุปผมจะได้กาแฟของผมไหมเนี่ย นี่ผมต้องรีบไปทำงานนะคุณ คุณได้ยินผมไหมเนี่ยคุณ คุณ คุณครับ คุณ คุณ
โอ๊ย อะไรของคุณเนี่ย
ผมบอกว่าผมจะเอา coffee flower tea no sugar no syrup แล้วขอน้ำแข็งครึ่งแก้วด้วยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ตอนนี้เลย
วิกกี้ นั่นวิกกี้ใช่ไหมอะ
ไม่ใช่ฮะ ผมวอสการ์
วิกกี้
พี่เฟิร์ส เตย
นี่อย่าบอกนะว่ามาเป็นเด็กชงกาแฟอะ แล้วไหนบอกฉันว่า ได้ทำงานดีๆแล้วไง
สงสัยคงจะอายอ่ะพี่เฟิร์ส ก็ยังว่าแหละ ตอนเรียนเคยจนยังไง ตอนนี้ก็ยังจนเหมือนเดิม นี่พี่ไปคบกับยายนั่นได้ไงเนี่ย
โอ้ย ก็นั่นมันเมื่อก่อนอะน้องเตย ตอนนั้นพี่คงจะโดนมนต์ดำละมั้ง แต่ตอนเนี้ย ชีวิตพี่มีความสุขดีดีได้คบกับน้องเตย ที่รักของพี่
อุ๊ย พี่นี่ก็ที่เนี่ยร้านกาแฟนะลีนั่นอ่ะก็แฟนเก่าพี่ด้วย เดี๋ยวมันก็ช็อกตายหรอก
นี่เธอสองคนเป็นแฟนกันเหรอ เมื่อก่อนเป็นแค่พี่รหัสกับน้องรหัสนี่
แล้วพี่รหัสกับน้องรหัสจะเลื่อนสถานะมาเป็นแฟนกันไม่ได้หรือยังไงฮะ ดูสภาพเธอสิ ตอนเนี้ยเทียบอะไรกับฉันไม่ได้สักอย่างเลยนะ
อะไรติดคอน้อง พี่ช่วยเอาออกให้
ไม่เป็นไรครับ พอดีว่าแบคทีเรียแถวเนี้ย มันเยอะ
นี่เตย เธอรู้ได้ไงว่าชีวิตฉันไม่ดี แฟนฉันอะหล่อมากเลยนะ แล้วเขาก็รวยมากด้วย เธอเห็นร้านนี้ไหม เขาเปิดให้ฉันจ้า นู่นอะตึกพาณิชย์ตรงนั้นอะก็ของเขา
นี่เธอ ตัวก็ไม่ร้อนนี่แต่ทำไมพูดจาเพ้อเจ้อเหมือนคนป่วย
ฉันไม่ได้ป่วย คนเนี้ยแฟนฉัน เบฟ เบฟต้องรีบไปทำงานนะคะเดี๋ยวจะสายเขาขอโทษนะคะเบฟที่ทำกาแฟให้เบฟช้า เดี๋ยวเขาจะให้ลูกน้องเนี่ยไปส่งกาแฟให้เบฟที่บริษัทนะคะรักเบฟนะ
ได้เลยเบฟ รักเบฟนะ
กลับไปกินร้านอื่น
เดี๋ยวสิ
นี่ คุณทำอะไรของคุณเนี่ยฮะคุณมาหอมแก้มผมทำไมผมอนุญาตให้คุณหอมเหรอแล้วไหนกาแฟของผม
เออ ขอโทษค่ะเดี๋ยวฉันจะไปทำมาให้นะคะ โอ้ย หนักโอ้ย โอ้ย ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร เอ้าวิกกี้
พี่ท็อป เป็นไงมาไงคะเนี่ยพี่รหัสของหนูเป็นยังไงบ้าง
พี่สบายดี ตอนนี้ทำงานบริษัทใหญ่โต แหมแล้วเราล่ะ ได้ข่าวว่ามีแฟนรวย เปิดร้านกาแฟไม่ใช่เหรอ
อะไรนะคะ
ก็ พี่ได้ข่าวมาจากเฟิร์สอะเพื่อนรุ่นเดียวกันกับพี่ไง ตอนเนี้ยข่าวแพร่กระจายไปทั่วทั้งรุ่นแล้วนะ
โอ้ย ข่าวไวซะด้วย ไม่น่าเลยวิกกี้
นี่ พอพี่รู้ว่าเราเป็นเจ้าของร้านอะ พี่รีบเอาการ์ดงานเลี้ยงสายรหัสมาให้เลยอ่ะนี่ งานมีพรุ่งนี้นะอย่าลืมชวนแฟนเราไปด้วยล่ะ เดี๋ยวพี่ชวนเฟิร์สกับเตยไปด้วย แต่เราคงไม่คิดอะไรมากหรอกเนาะที่พี่ชวนแฟนเก่าเราไปอ่ะ อุ้ย พี่สายแล้วอะพี่ต้องรีบไปทำงานเดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะ
โอ๊ยพี่ท็อปพี่ท็อปเดี๋ยวก่อนพี่ท็อป
มาเจอกันนะ
เฮ้ย คุณคะเรื่องเมื่อเช้าอ่ะ ฉันขอโทษนะแล้วก็ขอบคุณคุณด้วยที่คุณช่วยเล่นไปตามน้ำอ่ะ
ไม่เป็นไร ผมเข้าใจครับ
แต่ถ้าฉันให้คุณช่วยอะไรหน่อยได้ไหมคะ คือว่า ช่วยเป็นแฟนฉันอีกรอบได้ไหมคะ
ฮะ อะไรนะคุณ นี่คุณบ้าหรือไงผมไม่เอาด้วยหรอกนะ
คุณ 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 โอ้ย วันนี้ตอนนั้นจะมาซื้อกาแฟไหมเนี่ย ทำไมมาฉันแย่แน่เลยอะ ฝาเข้าข้างเธอแล้วแหละวิกกี้ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณจะรับ Coffee Flower Tea No Sugar No Syrup น้ำแข็งครึ่งแก้วเหมือนเดิมไหมคะ วันนี้เนี่ยทางร้านเรามีโปรโมชั่น ซื้อกาแฟแถมคนดูแลหัวใจ คุณไม่เขินหน่อยเหรอ
ไม่อะ
โหคุณ คุณจะไม่ช่วยฉันจริงๆหรอ แค่แป๊บเดียวเองอะสองชั่วโมงเองนะคะ
ไม่อะผมไม่อยากยุ่งเรื่องพวกนี้ และอีกอย่างนะ ผมจะบอกอะไรให้
นี่ชื่อร้าน เจอกันที่นี่วันนี้ห้าโมงเย็น แต่งตัวหล่อๆมาด้วยนะคะ
เอาวิกกี้มาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ
แล้วคนอื่นล่ะคะ
โทษทีนะ พอดีว่ามองไม่เห็นอะคิดว่าฝุ่น
อ่านั่งก่อนนั่งก่อน มามา
และนี่มาคนเดียวเหรอวิกกี้ แล้วผู้ชายแกล่ะ คนที่ร้านกาแฟเมื่อวานอะไม่มาด้วยเหรอ
เอ่อคือ
คนกระจอกอย่างวิกกี้เนี่ยจะมีแฟนที่ perfect แบบนั้นได้ไง ฉันไม่เชื่อหรอกนะ
ก็หมายความว่าโกหกอีกแล้วสินะ
นี่เตยเฟิร์ส วิกกี้เขาเป็นเพื่อนเตยนะ แล้วก็เป็นแฟนเก่าแกด้วยเฟิร์ส จะพูดอะไรเนี่ยก็รักษาน้ำใจกันหน่อย แค่แกสองคนแอบไปคบกันเนี่ยก็แย่พออยู่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ท็อป จริงๆแล้วแฟนของหนูอะเขานัดคุยลูกค้าต่างชาติไว้ พวกเศรษฐีเขาก็ยุ่งๆแบบนี้แหละค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เขามาไม่ได้
มาไม่ได้หรือไม่มาหรือไม่มีอยู่จริง หรือโดนเขาทิ้งกันนะ
ใครว่าผมทิ้งวิกกี้ครับ
ถ้าถ้าถ้า
ฮัลโหลครับ ตอนนี้เลยเหรอครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปนะครับ นี่นี่ทุกคน เดี๋ยวฉันต้องขอตัวไปก่อนนะพอดีเจ้านายโทรตามอ่ะมีงานด่วนไว้เจอกันนะ
ขอโทษนะเบฟที่ผมมาช้า นี่ครับของฝาก
ไม่เป็นไรเลยค่ะเบฟ เบฟไปคุยกับลูกค้ามาเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ราบรื่นดีครับ ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ปล่อยให้รอนาน
นี่คุณเป็นแฟนกับวิกกี้เหรอ
ก็ใช่สิครับ คุณมีปัญหาหรือว่าข้องใจอะไรหรือเปล่าครับคุณแฟนเก่า
จะเป็นไปได้ยังไง คนชงกาแฟแบบยายวิกกี้อ่ะจะมีปัญญาหาแฟนดูดีขนาดนี้ได้ยังไง
ทำไมถึงจะหาแฟนเป็นเศรษฐีไม่ได้ล่ะครับอีกอย่างเรียกคนชงกาแฟเนี่ยมันดูเชยนะครับ เขาเรียกว่าบาริสต้า รู้จักไหมครับภาษาอังกฤษ อ๋อผมเกือบลืมไป ปีหน้าอย่าลืมไปงานแต่งผมกับวิกกี้ด้วยนะครับ
แต่งงาน
ขอโทษค่ะเบฟ
ไม่เป็นไรครับเรื่องแค่นี้เอง
ผู้หญิงมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ลองไปหาให้มันดีกว่านี้ล่ะครับ ระวังไว้เถอะนะครับ คนอย่างวิกกี้เนี่ย มันจะทำให้มีแต่ตกต่ำ
นี่คุณพูดจาอะไรเนี่ยช่วยให้เกียรติแฟนผมด้วยนะครับ ทำไมเหรอครับ กลัวเหรอ กลัวว่าเขาจะมีชีวิตที่ดีกว่าตอนที่อยู่กับคุณ แน่นอนอยู่แล้วครับยังมีอีกหลายอย่าง ที่คุณต้องอิจฉาเธอ แล้วทีนี้มาดูกันว่าใครจะตกต่ำ
ใจเย็นก่อนพี่
เตย เดี๋ยววันหยุดเนี้ยเราไปสวีทกันที่ภูเก็ตดีไหม พี่จองรีสอร์ทหรูแล้วก็ตั๋วเครื่องบินไว้แล้ว
อุ๊ยจริงเหรอพี่เฟิร์ส ขอบคุณมากๆเลยนะ
นี่วิกกี้ ผมจองตั๋วเครื่องบินไปปารีสแล้วอ่ะผมอยากพาคุณไปดูหอไอเฟลอะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะเบฟ
โหพี่เฟิร์สหนูอยากไปบ้างอะอยากไปอะ
เตย พี่ให้สองหมื่น เอาไปช้อปปิ้งก่อนแล้วกัน
ผมให้ห้าหมื่น เอาไปซื้อรองเท้าแบรนด์เนมใส่เล่นที่บ้านนะครับ
นี่มันรถหรูทั้งนั้นเลยนี่
โถ่ย ไปเตยกลับ
คุณ ขอบคุณนะที่คุณช่วยฉันอะ ถ้าไม่ได้คุณอะฉันแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจ แต่คราวหน้าไม่เอาแบบนี้แล้วนะ เพราะโกหกคนอื่นอ่ะมันไม่ดี
ขอโทษค่ะ
งั้นก็เปลี่ยนจากเรื่องโกหก เป็นเรื่องจริงสิ
คุณหมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่า เราสองคน เป็นแฟนกันจริงๆไง
นี่คุณพูดบ้าอะไรเนี่ย แล้วของพวกนั้นน่ะคุณไปเอามาจากไหนอะ
ของปลอม ของปลอมทั้งหมดนั่นแหละส่วนกุญแจรถแต่ผมยืมเพื่อนมา
คุณนี่แสบจริงๆเลย
มีอะไรให้ผมช่วยบอกได้เลยนะ อ๋อ ถือว่าผมช่วยคุณไปแล้วพรุ่งนี้คุณต้องมากินข้าวที่บ้านผมเป็นการตอบแทนโอเคไหม
จะดีเหรอคุณ ก็ได้
งั้นเจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คุณเขมชาติ ประธานบริษัท JPC Group เฮ้ย ประธานบริษัท
ฮัลโหลน้องวิกกี้ พี่ขอโทษนะที่ออกมาก่อนอะ ทำไมวิกกี้ไม่ยอมบอกพี่ล่ะว่าแฟนวิกกี้อะคือประธานบริษัทพี่เอง